วันนี้ Slothknow เราพูดถึงประวัติของเซียนแป๊ะโรงสีนะครับ หรืออาแปะโรงสี อาแปะโรงสีคือใครอยู่ที่ไหนขอพรได้ศักดิ์สิทธิ์มาก อันนี้เนี่ยสามารถจะหาได้ที่ไหนนะครับผมเราก็จะไป รับชมประวัติของ แปะโรงสีกันนะครับเซียนแป๊ะโรงสีเนี่ยที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าท่านอาจารย์โง้วกิมโคยนะครับเป็นผู้วิเศษชาวจีนที่มีคนนับถือเยอะที่สุดท่านหนึ่ง เชื่อกันว่าสามารถขอพรแปะโรงสีได้นะครับไม่ต้องบไม่ต้องบนในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักอาจารย์แปะโรงสีกันนะครับผม หรือส่วนใหญ่จะเรียกเซียนแป๊ะโรงสีเสียมากกว่า ว่าแปะโรงสีนี่คือใครอยู่ที่ไหนแล้วก็มีแผนที่นะครับผมใส่เข้าไปใน ด้านหลังท้ายคลิปแล้วนะครับสามารถไปขอพรได้นะครับ เซียนแป๊ะโรงสีเนี่ยคือใครนะครับทำไมผู้คนนับถือกันมาก เซียนแป๊ะโรงสีหรืออาจารย์โง้วกิมโคยนะครับผมเดิมทีชื่อว่ากิมโคยแซ่โง้นะครับเป็นชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่อายุสิบขวบเมื่อประมาณอายุยี่สิบสองได้สมรสกับนางนวลศรีเอี่ยมเข่ง มีบุตรด้วยกันสิบคนนะครับอาแปะประกอบอาชีพค้าขายข้าวเปลือกและได้ตั้งโรงสีชื่อว่าโรงสีไฟทองสิริ ที่ปากคลองเชียงรากเยื้องๆกับวัดศาลเจ้า และได้สัญชาติ ได้โอนสัญชาติจากจีนเป็นไทยนะครับผมรวมถึงเปลี่ยนชื่อเป็นนายนทีทองสิรินะครับผมกิจการโรงสีของอาแปะมั่นคงมากขึ้นทำให้เป็นที่รู้จักในนามแปะกิมเคยนะครับ ท่านเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับทำให้เป็นที่เคารพ ของคนทั่วๆไปเฉพาะในกลุ่มพ่อ เฉพาะในกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้าและเป็นที่เล่าต่อมาว่าแปะโรงสีนั้นมีองค์ของพ่อปู่ศาลเจ้า วัดศาลเจ้าอีกด้วยนะครับ โดยในงานประจำปีท่านจะจุดธูปเพื่อปัดเป่าลมฝนซึ่งฝนก็จะไม่ตกและท้องฟ้าก็ดูแจ่มใสอีกเช่นกันอาแปะได้ทำการบูรณะศาลเจ้าในยามที่การคมนาคมลำบากการเดินทางลำบากนั่นแหละครับผมแต่ท่านก็ไม่ละความพยายามจนทำสำเร็จนอกจากนั้นการบูรณะศาลเจ้าแล้วเซียนแปะโรงสียังเป็นผู้กำหนดวันจัดงานประจำปีของศาลเจ้า ของศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้าเป็นวันขึ้นห้าค่ำเดือนหนึ่ง ถึงวันขึ้นแปดค่ำเดือนหนึ่งรวมสี่วันสี่คืนซึ่งทางชาวจีนเรียกช่วงนี้ว่าเจียงงวย เจียงวย ซิวโหงถึงเจียงงอยชิวป่วย และได้ถือเป็นประเพณีตลอดมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้อีกทั้งท่านยังเก่งเรื่องดูโหงวเฮ้งนะครับฮวงจุ้ยต่างๆ ในการตั้งบริษัทหรือบ้านเนี่ยโดยคนที่ให้ท่านชี้แนะเนี่ยกลับไปต่างก็ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าบรรดาผู้คนทั้งจากไทยจากต่างประเทศต่างพากันมาหาท่านนะครับผมเพื่อขอคำชี้แนะเรื่องทำเลที่ตั้งฮวงจุ้ยของบริษัทนะครับผมห้างร้านจึงเป็นที่มาของทำไมผู้คนถึงนับถือเซียนแปะโรงสีผู้นี้อาแปะโรงสีได้เสียชีวิต ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับแต่ชื่อเสียงของท่านก็ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ อาแปะโรงสีอยู่ที่ไหนแผนที่ไปยากไหมเราจะดูกันในท้ายคลิปได้นะครับผมผมจะได้บอกอธิบายตรงท้ายคลิปไว้ศาลเจ้าของอาแปะโรงสีเนี่ยอยู่ไม่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับผมตรงที่ปทุมธานีนี่เอง หากอยากไปสักการะขอพรลงแปะโรงสีนะครับ ก็สามารถไปที่วัดศาลเจ้าอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีได้เลยนะครับ ยิ่งมีรถยนต์ส่วนตัวยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่เลย ซึ่งนอกจากจะได้ไปบูชาแปะโรงสีแล้วก็ยังสามารถแวะไปเที่ยวตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าได้อีกด้วยนะครับ สามารถไปกินเที่ยวชมกันได้ แต่ถ้าไปมีข้อแนะนำหรือควร ก็ควรหลีกเลี่ยงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับผมหรือวันนักขัตฤกษ์เพราะว่าคนจะเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ศาลจะปิดทุกวันจันทร์นะครับผม การคาถาขอพรของแปะโรงสีเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีนะครับ แต่ ก็มีวิธีที่ให้ถูกต้องและรวยกันทั่วหน้าก็คือก่อนแขวนบูชาจุดธูปนะครับผมสิบหกดอกหน้าบ้าน บอกเจ้าที่เพื่อจะขอแขวนผ้ายันต์และอัญเชิญอาแปะเข้าบ้านนะครับผมจากนั้นนำผ้ายันต์แขวนบนผนังนะครับ โดยให้ผ้ายันต์หันออกหน้าร้านนะครับ เอากิมฮวยหนึ่งคู่ติดตรงกลางด้านล่างของรูปและปักธูปไม่จุดห้าดอกและแขวนพวงมาลัยพลาสติกหนึ่งพวงนะครับผมบนกรอบด้านบนอันเป็นเป็นอันเสร็จพิธี สามารถถวายพวงมาลัยสดเพิ่มได้นะครับทั้งนี้กิมฮวย ธูปห้าดอกและพวงมาลัยพลาสติกควรเปลี่ยนปีละหนึ่งครั้ง แล้วก็กิมฮวยหนึ่งคู่เนี่ยธูป ดอกพวงมาลัยพลาสติกหนึ่งคู่ให้ไหว้วันชิวโงวันที่ห้าของวันตรุษจีนนะครับผม วันที่เจ้ากลับลงมาจากสวรรค์คำอธิษฐานขอพรแปะโงกิมฮวยก็เทียนกัวสื่อหกโกหลีขอให้ฟ้าประทานพรโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับผม ของไหว้ส่วนใหญ่ที่บูชาแปะโรงสีเพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยก็คือน้ำส้มห้าลูกน้ำชาห้าถ้วยขนมแต้เหลียวหนึ่งจานกิมฮวยหนึ่งคู่ธูปห้าดอกพวงมาลัยพลาสติกหนึ่งคู่ไหว้วันชิวโงวันที่ห้าของตรุษจีนวันที่เจ้ากลับลงมาจากสวรรค์นะครับผม โดยที่จะเชื่อกันว่าหากใครพกหรือบูชาผ้ายันต์แปะโรงสีจะช่วยเสริมดวงทำการค้าขายได้ดีปลดหนี้นำพาโชคลาภเงินทองเข้ามา กันสิ่งไม่ดีออกจากตัวได้แม้แต่เจ้าสัวซีพียังห้อยเหรียญของแปะโรงสีไว้กับตัวเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านี่ผมยังไม่รู้นะครับผมแต่เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับโดยเหรียญรุ่นแรกของซินแปะเซียนแปะโรงสีเนี่ยก็ได้บริษัท ซี พี เป็นผู้สร้างถวายนะครับสำหรับใครก็ตามหาผ้ายันต์อาแปะโรงสีราคาไม่แพงสามารถหาซื้อได้ใน สามารถไปบูชาได้ที่วัดศาลเจ้าเหมือนกันนะครับผม ก็เรื่องราวก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็ ฝากให้ทุกคนติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ